บริษัท วี โก ราวด์ จำกัด ให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในต่างประเทศ โดยมีประสบการณ์นำเที่ยวมากกว่า สิบ ปี บริษัทเราเน้นให้บริการและมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทริปครอบครัวทัวร์เด็ก เราเน้นจัดโปรแกรมที่สามารถเที่ยวได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุ โดยเน้นเรื่องความปลอดภัย ความสะดวกสบายในการเดินทาง ทำให้การพาเด็กเล็กและผู้สูงอายุไปเที่ยวเป็นเรื่องง่าย เรายังมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมที่จะให้บริการสำหรับลูกค้าทุกท่าน
จุดเริ่มต้นของการทำบริษัททัวร์คืออะไรล่ะครับ
คือย้อนกลับไปเมื่อสมัย สิบ กว่าปีที่แล้วอะตอนนั้นเรายังเป็นนักศึกษามหาลัย ด้วยความที่เราเป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยว เราก็เหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีในการแบบออกทริป แล้วก็วางแผนทริป แล้วก็ชวนเพื่อนๆไปด้วยกันค่ะ
คือผมชอบเที่ยวด้วยตัวเอง แล้วก็เราจะพยายามหาที่เที่ยวใหม่ๆอยู่เสมอ มันเป็นเหมือนการค้นพบสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งในประเทศเหล่านั้นนะครับ แล้วเราก็เลยเริ่มการจัดทัวร์ไปตามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆเหล่านี้ร้านอาหารดีๆที่เที่ยวแปลกๆที่มันไม่เหมือนแพ็กเกจทัวร์คนอื่นนะครับ เราพัฒนามาเรื่อยๆ เริ่มรับงานแบบเป็นองค์กร เริ่มรับงานโรงเรียน จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งคือคุณกิฟต์เขามีลูกก็เลยทำให้เราสามารถจัดทัวร์กรุ๊ปเด็ก ซึ่งตอบโจทย์พ่อแม่ลูกก็เลยเป็นจุดที่เป็นจุดแข็งของเราในตอนนี้
อะไรคือสิ่งที่ทำให้ We Go Round แตกต่างจากที่อื่นครับ
ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อมั่นละกันของลูกค้าเราที่ปัจจุบันนี้เราได้รับความไว้วางใจอะค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือแบบเป็นระดับบุคคลสำคัญระดับประเทศ ที่เขาไว้วางใจเราให้ช่วยดูแลคนในครอบครัวเขา
เนื่องจากเรามีประสบการณ์อยู่ค่อนข้างนานเนาะคือเรา operate เองทั้งหมดเลย ตั้งแต่วางโปรแกรมเที่ยว จัดทริปเอง เลือกโรงแรมเอง เลือกร้านอาหารเอง หรือแม้กระทั่งบริษัทรถอ่ะเราก็ต้องเลือกบริษัทรถที่ไว้ใจได้ คือมันไม่ใช่ว่าทุกๆที่เขาจะรับเด็กที่แบบไปวิ่งเล่นอยู่บนรถได้
วี โก ราวด์ มีมาตรการความปลอดภัยเพื่อดูแลเด็กๆระหว่างทริปอย่างไรครับ
เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงระดับแรกเลยเนาะ เราก็มีการทั้งดูแลในส่วนของอาหารในความปลอดภัยของการนั่งรถ หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไร เราก็สามารถ standby ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เนื่องจากผมนำทริปเองด้วยเนี่ยมันเลยเห็นปัญหามาค่อนข้างเยอะมากๆเลย ตั้งแต่ยาเราก็จะมีเตรียมยาครบทุกประเภทเสมอนะครับสองก็คือทุกๆที่เที่ยวทุกๆโรงแรมที่เราไปเราจะเตรียมความพร้อมเรื่องว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน ซึ่งหลายๆประเทศอะโรงพยาบาลไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเรื่องที่สามอย่างเรื่องความ safety เนี่ยเราค่อนข้าง concern เรื่องนี้มากเลย เพราะว่ามีเด็กที่อยู่ในกลุ่มค่อนข้างเยอะ เราจะ handle น้องๆยังไงที่เที่ยวไหนที่น้องๆไปเที่ยวได้ที่เที่ยวไหนที่ไปเที่ยวไม่ได้ คือเราจะโฟกัสตรงนี้ค่อนข้างเยอะในการจัดทริปนะครับ
ในปีต่อๆไป We Go Round มีเป้าหมายในการทำโปรแกรมทัวร์ใหม่ออกมาไหมครับ
จริงๆ เริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้เลยค่ะ ทุกท่านอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของทางบริษัทเรา ที่มีการเติบโตมากยิ่งขึ้น ในปีนี้เราเริ่มมองในด้านการ Edu Travel อะค่ะ เป็นการเดินทางที่ประสานกับการเรียนรู้มากขึ้นให้กับน้องๆ
ในปีนี้เราทำเป็นทวีปออสเตรเลียอาจจะมีนิวซีแลนด์เพิ่มขึ้นมา นอกจาก Edu Travel อ่ะเราอาจจะไปโฟกัสกลุ่มที่เป็นครอบครัวมากขึ้น กลุ่มครอบครัวเดิมเนี่ยที่ตอนแรกพาลูกไปอาจจะพากลุ่มผู้สูงอายุไปด้วย ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีความต้องการที่หลากหลายมากขึ้น ผมอาจจะไปโฟกัสตรงกลุ่มนั้น แล้วก็อาจจะเป็นแพ็กเกจออกมาเพิ่มขึ้นครับ
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆ และผู้ปกครองที่สนใจอยากไปเที่ยวกับ We Go Round ไหมครับ
อันดับแรกก็คืออย่าลังเลที่จะเลือกบริษัทเราให้เป็นคำตอบในการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับทางครอบครัวของทุกท่านนะคะ
ทีมงานของเราค่อนข้างเชี่ยวชาญ คือเราจัดการเองตั้งแต่ร้านอาหาร โรงแรม รถ ที่เที่ยว ที่กิน แล้วก็วางแผนที่เที่ยวใหม่ๆให้ดีขึ้นอยู่เสมอครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ย่อมอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของน้องๆ แล้วเราเชื่อมั่นว่าบริษัทเราสามารถตอบโจทย์ตรงจุดนั้นให้กับทุกครอบครัวได้ค่ะ
มีประสบการณ์เป็นไกด์นำเที่ยวมากี่ปีแล้วเหรอครับ
ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับอยู่มา สิบสอง ปี แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำงานประจำครับดูแลลูกค้าอยู่ตลอดครับ
จากที่ทำงานร่วมกับ We Go Round มา ทริปไหนที่อยากพูดถึงที่สุด เพราะอะไรครับ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าผมประทับใจมากก็คือวันที่ไปสวนสนุกดิสนีย์กัน แล้วทุกคนเนี่ยอยากจะดูพลุในตอนจบของสวนสนุก ผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเรากลับรถไฟกันไหมทุกคนอ่ะดีใจกันมากเลยที่จะได้แบบสัมผัสถึงความเป็น local ของญี่ปุ่นด้วย อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือกลุ่ม private เนี่ยผมไปเจอครอบครัวนะครับสี่ท่านด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบุคลิกของผมก็คือการออกทริปเนี่ยผมจะมีชุดคอสเพย์ไปให้ผู้ร่วมทริปอะเซอร์ไพรส์ในทุกๆทริปเลย แต่คราวนี้ผมเจอเซอร์ไพรส์กับที่ลูกค้าเนี่ยแต่งชุดคอสเพย์ไปเที่ยวสวนสนุกกับผม
เหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าท้าทาย แล้วก็รับมือกับมันยังไงครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยนะครับผมการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่พ่อแม่เนี่ยจิตใจ panic อยู่แล้วถ้าลูกเขาไม่สบาย สิ่งที่แก้ปัญหาได้คือ skill ของไกด์แล้วล่ะที่จะต้องแบบติดต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของโรงแรมหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่เราจะไปรักษานะครับ
อยากบอกอะไรกับผู้ปกครองหรือน้องๆ ที่กำลังสนใจจะไปเที่ยวกับ We Go Round ไหมครับ
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับผมที่ไว้วางใจ We Go Round นะครับและโดยเฉพาะให้ผมได้ดูแลช่วงเวลาความสุขของทุกท่านนะครับ We Go Round นะครับผมเชื่อในความเป็นมืออาชีพนะครับที่เราจะสามารถดูแลช่วงเวลาที่ดีนะครับช่วงเวลาที่มีความสุขของทุกท่านเนี่ยให้ได้ใช้เวลาได้อย่างเต็มที่และมีความสุขที่สุดครับผม
ความรู้สึกของลูกค้าที่ได้ไปเที่ยวกับ We Go Round
ดีค่ะสนุกมากเลยค่ะกิจกรรมคือชอบทุกกิจกรรมเลยพอมาว้าวก็ดีค่ะแล้วเด็กๆก็ได้ทำอะไรหลากหลายที่ที่ไม่เคยทำมาก่อน
เรียบร้อยทุกๆอย่างจัดการเรียบร้อยดีมากค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกของพวกเราสมาชิกที่ได้มากับ We Go Around ในรอบนี้ให้สิบเลยค่ะไปมาสองปีแล้ว
มีความสุขมากเลยค่ะ นึกถึงลูกๆวัยเด็ก
หนูประทับใจค่ะ ดูแลดีมาก แล้วก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ไทยถึงเกาหลีจนกลับไทยเลยครับ
เรามีความประทับใจแล้วก็รู้สึกสนุกมากๆเลย เพราะว่าเราได้ไปสถานที่ที่หลากหลายเนาะครูไก่แล้วก็แถมยังได้ไปกินอาหารอร่อยๆแบบจัดเต็มทุกมื้อด้วยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ใช้บริการมาหลายปีมากๆนะคะ เพราะว่าประทับใจในส่วนของการบริการแล้วก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะใช้ตลอดไปเนาะ
ตลอดไปตลอดไป
ประทับใจมากค่ะแบบทั้งเรื่องการกินทั้งเรื่องแบบว่าที่พักต่างๆ แบบตั้งแต่แบบเริ่มต้นวันจนถึงแบบยันนอนเลยค่ะแบบว่าบริการทุกอย่างแบบดีมาก
แบบว่าดูแลทั่วถึงมากเลยค่ะ
เป็นทริปที่สนุกมากนะคะ เรามากับบริษัท We Go Round เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งครอบครัวเราก็ไปกับบริษัทเป็นประจำเพราะว่าเขาก็ดูแลเด็กๆได้ดีแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ดีนะคะ ก็ใครไม่เคยมาก็มาเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
โดยในปีที่ผ่านมาเราได้เพิ่มทัวร์สำหรับการศึกษาเพื่อที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในต่างประเทศ และเรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น โดยบริษัทได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภายในและต่างประเทศ และมีลูกค้าที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรามากขึ้นในทุกๆปี เรามีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกค้าที่ได้ไปเที่ยวกับ We Go Round จะได้รับความสะดวกสบาย และพบกับความสนุกตลอดการเดินทางค่ะ
Explore your dream trip with We Go Round.